พิธีต้อนรับพระครูสัญญาบัตรพัดยศเจ้าอาวาสวัดถาวรรังสี เป็นเจ้าอาวาสวัดราชชั้นโท เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกา ได้มีพิธีต้อนรับสมณศักดิ์สัญญาบัตรพัดยศผ้าไตรพระราชทานพระครูสัญญาบัตรเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานตั้งสมณศักดิ์พระครูสัญญาบัตร ให้พระครูสังฆรักษ์ทวัชสุทธิยาโนเจ้าอาวาสวัดถาวรรังสี วัดม่วงโตน ตำบลแม่ฮ้อยเงินอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าอาวาสวัดราชชั้นโท จรชท ในราชทินนามที่พระครูถาวรรัตนรังสี โดยมีพระเทพสิงหวราจราจร รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ พระราชโพธิวคุณ รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ พระครูมงคลศิลวงศ์ เจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดประธานฝ่ายสงฆ์มีนายนิติปกรณ์แสงสุวรรณ นายอำเภอดอยสะเก็ดประธานฝ่ายฆราวาสเป็นผู้อ่านประกาศสัญญาบัตรพัดยศพร้อมเข้าถวายเครื่องสักการะพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาสำหรับพิธีต้อนรับพระครูสัญญาบัตรเจ้าอาวาสวัดถาวรรังสี วัดม่วงโตน ได้มีศรัทธาสาธุชน พี่น้องประชาชนจำนวนมากได้มาร่วมชมขบวนแห่พัดยศโดยท่านพระครู สังฆรักษ์ทวัชสุทธิยาโนได้มีพิธีโปรยทานให้กับศรัทธาสาธุชน ภายในงานยังมีการออกโรงทานจากหลากหลายหน่วยงานหลากหลายหมู่บ้านมีขบวนช่างฟ้อนที่มาจากหมู่บ้านต่างๆจำนวนร่วมหนึ่งร้อยคนมาแสดงการฟ้อนที่สวยงามท่ามกลางความปิติยินดีของพี่น้องในตำบลแม่ฮะออยเงิน และตำบลใกล้เคียงในอำเภอ ดอยสะเก็ด สินชัยพัชรธนาพรเรียบเรียงวริศราธินนา รายงาน